สวัสดีครับผมตั้มจาก Advanced Photo System นะครับวันนี้เราอยู่กันที่บริษัท Advanced นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับไมโครโฟน Fifine นะครับวันนี้เราอยู่กับคุณเอกนะครับเป็น Product Specialist ของเรานะครับจะมาช่วยแนะนำนะครับไมโครโฟน
ครับผม
Fifine ของเรานะครับผมรบกวนคุณเอกแนะนำไมโครโฟน Fifine ของเรานิดนึงครับผม
ครับได้เลยครับพี่ตั้มไมโครโฟน Fifine นะครับจริงๆเขามีจำหน่ายมาตั้งแต่ปี 2009 แล้วนะครับพี่ตั้มแต่ว่า
ครับผม
ช่วง 3-4 ปีหลังเนี่ยนะครับชื่อเสียงของไมโครโฟน Fifine เนี่ยดังขึ้นมาเลยก็เพราะว่าเจ้าตัวนี้เลยฮะรุ่น K678 นะครับซึ่งไมค์กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกๆของ
อืม ครับ
Fifine ที่สร้างชื่อเสียงให้กับ Fifine นะครับก็จะเป็นแบบสไตล์คลาสสิก
อ๋อ ครับผม
ครับผมแบบ จะไม่มีไฟวิบวับวิบวับอะไรพวกนี้นะฮะ
<laughs> ครับ
ครับผมแล้วก็ตรงนี้ฮะผมก็จะเป็นสินค้ารุ่นใหม่ๆของทาง Fifine นะครับเพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยสไตล์
อืม
gaming
อ๋อครับ
นะฮะที่มีไฟ RGB วิบวับวิบวับมาแรง
ครับ
Fifine ก็เลยทำออกมาไว้เอาใจกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ด้วยนะฮะ
วัยรุ่นอ๋อครับ Fifine เนี่ยครับของเราเนี่ยครับมีเป็นไมค์ประเภทไหนครับผม
โดยส่วนมากแล้วของ Fifine จะผลิตออกมานะครับเป็นไมค์USB condenser
อืมครับ
นะครับข้อดีของมันเลยก็คือจะเป็นการเชื่อมขั้วการเชื่อมต่อแบบ USB Type A นะครับผม
อ๋อครับผม
ก็คือเสียบเข้าคอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับเป็น plug and play เลยก็คือสามารถเปิดโปรแกรมที่พี่อยากจะใช้งานแล้วก็ใช้งานได้เลยอย่างเช่นโปรแกรม Zoom
ครับ
Google Meet นะครับหรือว่าอย่างพวก
ครับ
Facebook Live อะไรพวกนี้นะครับผม
อ๋อครับผมแล้วเห็นคุณเอกพูดเกี่ยวกับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับอันนี้เรามีแต่ไมค์คอนเดนเซอร์อย่างเดียวหรือเปล่าครับผม
ครับ มีอีกไมค์อีกประเภทหนึ่งครับก็คือไมค์ dynamic
อ๋อมีไมค์ dynamic ด้วย
นะครับผม เอาอย่างง่ายๆเลยนึกภาพไม่ออกก็คือไมค์คาราโอเกะก็จะมีรุ่นนี้เลยฮะ
ครับ
K 658 นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับครับผม
อาครับ ด้วยครับ
K651
<laughs> ครับผม
ครับ
ถ้าลูกค้านะครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะได้ไมค์เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวรบกวนคุณเอกแนะนำนิดนึงครับผม
ครับผมก็แนะนำนี่เลยฮะ3ตัวนี้เริ่มต้นก่อนนะครับก็คือจะมีรุ่น 669 670 แล้วก็ 683B
ครับผม ครับผม อาครับผม
นะครับเริ่มต้นก็อย่าง669ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทมีทอนครับพี่ตั้ม
อ๋อครับผม
นะฮะแต่ถ้านักดนตรีนะครับชอบร้องเพลงหน่อยเล่นดนตรีเล่นกีตาร์อะไรพวกนี้นะครับก็จะแนะนำเป็นรุ่น
ครับผม อา อ๋อ78ไมค์เพนกวินนี่ใช่ไหมครับผม
678 นะครับ ไมค์เพนกวินนะครับพี่
อ๋อครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้สำหรับประชุมนะครับหรือว่าจะสามารถปรับแต่งระบบการรับเสียงได้นะครับเหมือนกับว่าอย่างเนี้ยเรานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น
อืม ครับ ครับผม
รุ่น K690
กลุ่มไมค์ที่เป็นไฟ RGB เนี่ยครับมีข้อแตกต่างยังไงครับอยากเริ่มต้นเหมือนกันอะไรเงี้ยมีตัวไหนแนะนำบ้างครับผม
จริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างกันนะครับพี่ตั้มเพียงแต่ว่าในเรื่องของการดีไซน์รูปลักษณ์การดีไซน์ที่มันโฉบเฉี่ยวมากกว่าแล้วก็เพิ่มอย่างที่เห็นเนี่ยฮะก็จะเป็นเพิ่มไฟ
อ๋อครับผม อืม ครับผม
RGB ขึ้นมา
อ๋อครับ
ให้ดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่า
ครับ
พี่ตั้มจะซื้อไปใช้งานอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีใช้ในงานประชุมอะไรที่เป็นทางการนะฮะถ้าไม่ชอบ
ครับผม
RGB มันดูแบบวิบวับวิบวับไปนะฮะก็คือสามารถเราก็สามารถปิดได้นะฮะ
ครับ อ๋อปิดได้นะครับก็คือลูกค้าไม่ต้องการอยากให้ไฟเข้าหน้าเวลาพูดคุยหรือประชุมใช่ไหมก็ปิดได้
เนี่ยครับผม ใช่ ครับผมมาดูคือไงดูทางการขึ้น
อ๋อครับผมคุณเอกครับผมเห็นตัวที่ตั้งอยู่นี้คือ
ครับ ครับผม
Fifine ของเรามีหูฟังด้วยใช่ไหมครับคุณเอก
ครับ มีครับพี่ตั้มครับอันนี้เลยนะครับจริงๆมีอยู่2รุ่นแต่แนะนำรุ่นนี้ก่อนนะครับเป็น Fifine รุ่นH6
อืม อืมครับผม
นะครับผม
มีไฟ RGB ด้วย
คือ นอกจากเป็นหูฟังแล้วก็จะมีไมค์เป็นหูฟัง gaming เอาไว้เล่นเกมแล้วนะครับที่ตั้มเอาไว้ไอ้นี่ก็ได้นะประชุมสอนออนไลน์
ครับ
นะครับหรือว่าไปคุยกับสาวก็ได้
อืมถามตอบได้ปกติ
ครับผมถนัดเลยใช่ไหมครับ
อืมครับผม
ครับ
<laughs> พอดีผมเห็นตัวนี้มีตัวปรับอะไรสักอย่างด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับก็คือหูฟังตัวนี้ครับมันจะเป็น เหมือนกับว่ารองรับระบบเสียง Dolby 7.1 นะครับถ้าตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ของพี่ตั้มนะครับรองรับระบบเสียง
อ๋อครับ ครับ
7.1 นะครับหูฟังตัวนี้ก็จะรองรับด้วย
อ๋อแล้วเจ้าฐานตั้งนี่ล่ะครับนี่คืออะไรเอ่ย
ครับฐานตั้งตัวนี้จะเป็น Fifine รุ่น S3 นะครับผมคือนอกจากมันจะเป็นฐานตั้งแล้วนะฮะด้านหลังของมันก็คือจะเป็น
ครับ อืมครับผม
USB เป็น USB port ด้วยสามารถเสียบสาย USB ได้อีกหนึ่งเพิ่มอีก2พอร์ต
อ๋อ
นะครับผมแล้วก็ตรงด้านหน้าของมันนะครับพี่ตั้มจะเห็นมีเหมือนกับเป็น
ครับผม นี่ครับ
equalizer นะครับเป็น LED วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับเหมือนกับเป็นเตือนว่าอันนี้เราพูดดังไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะแล้วก็สามารถปรับรูปแบบได้ด้วยนะรูปแบบอันวิบวับวิบวับของมัน
อืม อ๋อครับผม อืม โอเคครับคุณเอกตอนนี้ผมหันมาเจอเจ้าตัวเล็กๆตัวนี้มันคืออะไรครับคุณเอกตัวนี้
ครับผมตัวนี้จะเป็น ไมค์ Wireless ของ Fifine ครับพี่ตั้มจะเป็นรุ่น M6 นะครับ
อ๋อครับผม นี่นะครับ
ใช้งานง่ายมากนะครับอย่างที่พี่ตั้มถืออยู่ด้านนี้นะครับก็คือถ้าเกิดพี่ตั้มมีโทรศัพท์
ครับผม นี่คือ ครับ
มือถือนะครับที่เป็นระบบ Type C
ครับ
นะฮะก็คือเสียบที่ตัวมันนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ทั้ง2ตัว
ครับ
แล้วมันจะ pair โดยอัตโนมัติ
ครับ
ใช้งานง่ายมากนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
ครับผม
นะครับที่มีรองรับพอร์ต Type C
ครับ
ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเสียบที่ตัวมันแล้วก็เปิดสวิตช์เท่านั้นฮะก็คือสามารถใช้งานได้
อ๋อ ครับพอดีผมหันมาเห็นด้านล่างนะครับของตัวไมค์เนี่ยครับจะเป็น Type C นี่คือไว้สำหรับทำอะไรครับเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีหูฟัง Type C นะครับพี่ตั้งเอามาเสียบได้เลยแล้วก็คือสามารถมอนิเตอร์เสียงขณะที่เรากำลังพูดอยู่
ครับ อ๋อ อ๋อก็คือถามตอบ
ได้ด้วย ใช่ครับ
ทำไลฟ์อะไรพวกนี้พูดคุยได้เลยนะครับผมอันนี้ดีมากเลยนะครับก็ถ้า
ครับผม ได้ครับ
ท่านผู้ชมนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับสนใจตัวไมโครโฟนของเรานะครับตอนนี้เราสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับเนี่ย
ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็ ไมโครโฟนรุ่นต่างๆของทาง Fifine นะครับก็แนะนำเลยครับที่เพจ
ครับ
Fifine Thailand
อ๋อครับผม
นะครับผมกดติดตามได้เลยนะครับ
โอเคครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมของไมค์ของเราทั้งหมดนะครับผม ยังไง EP ถัดไปนะครับฝากรอดูด้วยนะครับว่าเราจะทำหรือว่าทำรีวิวยังไงต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ